เห็นพ้องไม่ตรงกันคนเขียนกับคน fitting เปิดความเห็นชาวโซเชียลเปิดภาพใหม่ พระนางดวงใจเทวพรหม จากละครชุดในตำนานสุภาพบุรุษจุฑาเทพที่สร้างปรากฏการณ์โด่งดัง และเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ สู่ภาคต่อรุ่นลูกต่อในดวงใจเทวพรหมภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ มีการเปิดตัวภาพโปรโมทดังกล่าว ก็สร้างความสับสนให้แฟนๆละคร และแฟนๆนวนิยายเรื่องนี้อยู่ไม่น้อย เพราะเรื่องราวของดวงใจเทวพรหมทั้ง 5 เรื่องนั้น เป็นรุ่นลูกของคุณชายทั้ง 5 เกิดในช่วงปี 2530 ถึง 2540 จะเห็นได้ว่าในนิยายมีการพูดถึงเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นอยู่หลายเหตุการณ์ ทั้งพฤษภาทมิฬในปี 2535 หรือวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 2540 ซึ่งคอสตูมไม่น่าจะเป็นกระโปรงสุ่มอย่างภาพที่ออกมา อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตอีกฝั่งช่วยแย้งว่าอาจจะเป็นเพียงภาพโปรโมทเพื่อความสวยงาม และคุมธีมของซีรีส์ภาคต่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพก็เป็นได้ ละครชุดดวงใจเทวพรหมโดยนักแสดงนำในละครทั้ง 5 เรื่อง ละออจันทร์ ขวัญฤทัย ใจพิสุทธิ์ ดุจอัปสร พรชีวาน มีดังนี้ ละออจันทร์ ผลงานจากค่ายแอดอาร์ตเจเนเรชั่นจำกัด นำแสดงโดยกัฟคณาวุฒิไตรพิพัฒน์พงศ์รับประกบคู่จีน่ายีนาซาลัสครั้งแรก ขวัญฤทัยจากค่าย No Problem จำกัด นำแสดงโดยน้องใหม่แกะกล่อง ไมกี้ไม้ปณิธาน กับยดานรินยา กุลมงคลเพชร ใจพิสุทธิ์ ผลงานจากค่ายเมตตาและมหานิยมจำกัด นำแสดงโดยเลือดใหม่ช่อง 3 เทศไมรอน ประกบคู่ครั้งแรกกับอุ้มอิสยาฮอสุวรรณ ดุจอัปสร ผลงานจากค่ายเมเกอร์ไวจำกัด นำแสดงโดยกองทัพพิก ประกบคู่ มิ้นท์รันรวี เอื้อวราวัฒน์ครั้งแรก พรชีวัน ผลงานจากค่าย Good Feeling จำกัด นำแสดงโดยน้องใหม่สุดฮอต เก้านพเก้า เดชาพัฒนาคุณ จับคู่ร่วมกับพีพีปุณปรีดี คุ้มพร้อมรอดสวัสดิ์ล่าสุดทั้ง 5 เรื่องเดินเครื่องถ่ายทำกันไปแล้ว โดยมี 3 เรื่องที่เพิ่ง fitting ลองเสื้อผ้ากันไป คือใจพิสูจน์พรชีวัน และขวัญฤทัยซึ่งเพจครอบครัวละครช่อง 3 ก็ได้เปิดเผยภาพใหม่ของ 5 คู่พระนางออกมา ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย